สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนในเรื่องของการเขียนย่อหน้าไปนะครับ ซึ่งนักเรียนหลายคนนะครับก็เขียนมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นย่อหน้าแบบตัว T แบบตัว L หรือว่าแบบตัว I นะครับ ครูก็ขอชื่นชมนักเรียนที่ที่มีความตั้งใจแล้วก็เข้าเรียนทุกคาบนะครับ รวมถึงส่งงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ส่วนนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานหรือว่ามีงานค้างก็สามารถส่งได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นแค่ว่าส่งเลทมันก็ส่วนคะแนนเนี่ยก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่ที่เราได้ได้คุยกันไว้แล้วนะครับ หรือว่าใน scoring rubric ที่ครูได้ได้กำหนดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเอ่อ งานล่าสุดกับงานแรกของนักเรียนที่ที่ได้เขียนมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งมันมันก็เป็นเป็นความชัดเจนเลยแหละนะครับ นักเรียนลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูได้ เพราะว่าในในสัปดาห์แรกที่เราเรียนเรายังไม่รู้วิธีการเขียน ยังไม่รู้ว่าเราจะเขียนแสดงความคิดเห็นยังไง ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงจบยังไง ไม่รู้ว่าในในการเขียนนั้นเนี่ยเราจะต้องเขียนอะไรลงไปบ้างนะครับ แต่เมื่อเรามาเขียนย่อหน้าแล้วเนี่ยเราเรารู้แล้วว่าเออหนึ่งย่อหน้ามันมีหนึ่งใจความสำคัญนะ มันมันจะต้องมีส่วนขยายใจความสำคัญ มันจะต้องมีการยกตัวอย่าง มันจะต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนก็จะเขียนย่อหน้าเป็นในหนึ่งย่อหน้านั้นว่า เออ เนี่ยหนึ่งประเด็นหนึ่งย่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนงานแรกๆเนี่ยมันก็จะยังเหมือนเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างนะครับ มันก็จะเออไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรก็ก็จะก็จะเป็นข้อมูลที่มันยังยังไม่ได้เรียบเรียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนถึงเรื่องของการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลสารสนเทศนะครับ คือเอ่อในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ย มันจะเป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นของเราว่าว่าเราเนี่ยมีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้อย่างไรนะครับ ในการเขียนย่อหน้าของนักเรียนเหมือนกันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นักเรียนก็ยังยังมีความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยส่วนส่วนใหญ่อยู่ ซึ่งซึ่งมันก็ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่ความลุ่มลึกแล้วก็ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ตัวเองให้มาเนี่ย มันก็จะยังมีความน่าเชื่อถือไม่มากพอ เนื่องจากว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของเรานะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราเอามา เราก็ไม่ไม่รู้ว่าแหล่งข้อมูลที่เราเอามาเนี่ยเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่า เอ้ยแหล่งข้อมูลไหนมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน เราควรเอาข้อมูลมาจากไหนในเรื่องนั้นนะครับ รวมถึงการวิเคราะห์ว่า เออ เรา เราจะเขียน เขียนแสดงความคิดเห็นของเราโดยที่มี ข้อเท็จจริงจากแหล่งข้อมูลนั้นๆเนี่ย เรา เราจะทำยังไงนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ ประเภทของข้อมูล ข้อมูลก็มีอยู่ สาม ประเภทก็คือ หนึ่ง ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นพวกสถิติต่างๆ อย่างเช่น ข้อมูลจากสคบอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะมีเอ่อผู้ติดเชื้อวันนี้ ผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับ ผู้ที่หายป่วยวันนี้ สะสมเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สอง ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรหรือว่าอักขระนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลจาก เอ่อ การเขียนข้อมูลต่างๆ เช่น อืม อิตาลีได้แชมป์ฟุตบอลยูโร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลประเภทตัวอักษรที่เขียนเป็นตัวอักษรหรืออักขระมานะครับ สาม ข้อมูลภาพและเสียง ก็อย่างเช่น เอ่อ ข้อมูลสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพ เอ่อ ทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ นะครับ อยู่ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นข้อมูลภาพและเสียง หรือบางทีอาจจะเป็นแค่ข้อมูลภาพอย่างเดียว เช่น ภาพของ เอ่อ พระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นภาพมา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลภาพนะครับ หรือว่าเป็นข้อมูลเสียงอย่างเดียวก็อย่างเช่น เอ่อ เทปบันทึกเสียงของ จุดๆๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ แหล่งข้อมูล แหล่งข้อมูลเมื่อกี้นี้ก็คือประเภทของข้อมูลเนาะ อ่า ทีนี้อัน อันนี้ก็จะเป็นแหล่งข้อมูล ก็จะมีอยู่สี่ สี่ อย่างนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ประเภทเอกสาร ประเภทโสตทัศนวัสดุ ประเภทฐานข้อมูล แล้วก็อินเทอร์เน็ต อ่ะ เป็นยังไงแต่ละประเภท เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ประเภทของแหล่งข้อมูลนะครับ หนึ่ง เอกสารและสิ่งพิมพ์ได้แก่อะไร ได้แก่หนังสือตำราวิชาการ วารสารงานวิจัย วารสารงานวิชาการ รายงานผลการวิจัย วิทยานิพนธ์ ดุษฎีนิพนธ์ อ่ะ วิทยานิพนธ์ก็จะเป็นของปริญญาโทนะครับ ส่วนดุษฎีนิพนธ์ก็จะเป็นของปริญญาเอกนั่นเองนะครับ รายงานการประชุม สัมมนาวิชาการ อ่ะ เมื่อมีการประชุมหรือสัมมนาเนี่ย สุดท้ายแล้วผู้ที่บันทึกการประชุมเขาก็จะทำรายงานการประชุมออกมานะครับ เอ่อ วารสารปริทัศน์นะครับ หนังสืออ้างอิง ดัชนีวารสารสังเขป แล้วก็พวกหนังสือบรรณานุกรมต่างๆนะครับ เออ ตี ตีความง่ายๆก็คือเอกสารสิ่งพิมพ์เนี่ยก็คือพวกที่ตีพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารนั่นเองนะครับ ต่อไปโสตทัศนวัสดุนะครับ เออ อันนี้ถ้าจะแปลง่ายๆนะครับ โสตะก็คือสิ่งที่ได้ยินนะครับ ทัศนะก็คือสิ่งที่มองเห็นนะครับ ดังนั้นโสตทัศโสตทัศนวัสดุเนี่ยก็จะเป็นพวกรูปภาพแผนภูมิแผ่นเสียง เทปบันทึกเสียงภาพยนตร์วิดีโอ หรือว่าวีดิทัศน์นะครับ การรับเครื่องรับโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นพวกภาพและเสียงต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อไปฐานข้อมูล ฐานข้อมูลก็จะเป็นพวกฐานที่เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ อย่างเช่น ไทลิส เนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลเกี่ยวกับพวกงานวิจัยแล้วก็วารสารทางวิชาการต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถสืบค้นในฐานข้อมูลของ เอ่อ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตัวนี้ ต่อไปอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตก็คือเว็บไซต์ต่างๆที่น่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ เว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีความน่าเชื่อถือที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ที่เป็น Official นะครับ พวกเว็บไซต์ เอ่อ หน่วยงานราชการต่างๆ ก็จะมีความน่าเชื่อถือกว่า เอ่อ วิกิพีเดีย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเนื่องจากว่า วิกิพีเดีย มัน มันสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้นะครับ ใครก็แก้ไขได้ ดังนั้นความน่าเชื่อถือจะน้อยกว่า เอ่อ เว็บไซต์ที่เป็นหน่วยงานของทางราชการหรือหน่วยงานเอกชนที่ ที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะครับ เออ ยกตัวอย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เออ บล็อกของนาย A นาย B อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นหน่วยงานที่ได้รับการตรวจสอบหรือว่ามีนักวิชาการในการทำข้อมูลนะครับ อ่า ทีนี้คำถามข้อที่หนึ่งของครูที่จะถามนะครับ ถามว่าแหล่งข้อมูลมีกี่ประเภทอะไรบ้าง คำถามข้อที่หนึ่งของครูก็คือแหล่งข้อมูลมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ ต่อไปคุณสมบัติของข้อมูลที่ดี อ่า ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าแหล่งข้อมูลมันมีอะไรบ้างเนี่ย แต่เรายังไม่รู้ว่า เอ้ย ข้อมูลที่เราหามาเนี่ย มัน มันดีไหม มันควรเอามาเขียนในย่อหน้าของเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งเลยคือ ข้อมูลต้องมีความถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น สอง ข้อมูลเป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ มีแหล่งข้อมูลที่อ้างอิงได้ นั่นหมายถึงว่าข้อมูลที่เอามาเขาก็สามารถอ้างอิงได้ว่า อุ๊ย เอามาจากไหน เอามายังไง ตรวจสอบได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สาม ข้อมูลมีความสมบูรณ์ สามารถตรวจสอบและสามารถอ้างอิงได้ สี่ ข้อมูลมีความชัดเจนกระทัดรัด นั่นหมายความว่าข้อมูลมันจะไม่ ไม่เยินเย้อจนเกินไปนะครับ เป็นข้อมูลที่บอกว่า เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น ไข่ ไข่ ไข่ควรต้มในน้ำที่มีอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ย ก็มีความกระทัดรัด ไม่ใช่ว่าไข่ที่ต้มสุกควรจะนำเอาไปวางในหม้อโลหะสีเงินแล้วมีน้ำเดือดปุดๆอยู่ เอาประหลอดมาวัด มีค่าความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ไม่น้อยไปกว่านี้ ถ้าน้อยไปกว่านี้ถือว่าไม่ได้ ไข่จะไม่สามารถสุกได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อมูลมันต้องมีความชัดเจนแล้วก็กระทัดรัด ก็คืออ่านปุ๊บแล้วก็เข้าใจเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้คำพูดที่มันเยินเยอะมากมายนะครับ ห้า ข้อมูลมีความสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบัน อ่า อย่างเช่น เอ่อ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องจักรในการทอผ้าเนาะ ข้อมูลก็จะ ข้อมูลในปัจจุบัน ถ้า ถ้า ถ้าข้อมูลที่เราหามา เช่น จากจะต้องใช้มือคนในการ ในการโยนกระสวยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ใช่ข้อมูลปัจจุบันเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราใช้คนในการทอผ้าเนาะ เวลา เวลาสอดกระสวยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้มือคน แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องจักรแล้วนะครับ เครื่องจักรก็จะทำงานแทนคนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูว่าข้อมูลที่มีความสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ต่อไปจะเป็นการคัดเลือกและประเมินแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ หนึ่งเลยคือผู้เขียนนะครับ ให้พิจารณาความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องนั้น อายกตัวอย่างเช่น เรื่องโคโรนาไวรัสเนี่ย ระหว่าง ระหว่างทหารออกมาพูดเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสกับ เอ่อ นายแพทย์ออกมาพูดเรื่องโคโรนาไวรัส เธอจะเชื่อใคร เราก็ต้องเชื่อบุคลากรที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเนาะ ผู้ที่ ผู้ที่ได้เรียนเรื่องนี้มามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง เรื่อง healthcare หรือว่าเรื่องสุขภาพเนาะ ดังนั้นหนึ่งเลยเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าผู้เขียนมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ อย่างเช่น เอ่อ อีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นครูไปเขียนบล็อกเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับนักบินอย่างเงี้ย เกี่ยวกับนักบิน ซึ่งครูเนี่ยมีอาชีพเป็นครู ครูไปเขียนเกี่ยวกับนักบินอย่างเงี้ย ข้อมูลครูจะมีความน่าเชื่อถือไหม ก็ไม่มีความน่าเชื่อถือจริงไหม เพราะว่าครูไม่ได้เป็น เป็นนักบิน แต่ครูเป็นครู แต่ข้อมูลครู ครูอาจจะหามา แต่มันก็อาจจะไม่ได้ลุ่มลึกหรือว่าไม่ได้ถูกต้องเท่ากับคนที่เป็นนักบินอยู่แล้วมาเขียน จริงไหมครับ ดังนั้นให้ ให้ดูก่อนเลยหนึ่ง ข้อมูลที่เราหามาเนี่ย ผู้เขียนเป็นใคร มีความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหน สอง นะครับ ความถูกต้องให้ตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหานะครับ ว่าสอดคล้องกับเนื้อหาข้อมูลที่ตนเองค้นหาหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเราต้องการที่จะค้นหาเรื่องกล้วยอย่างเงี้ย แต่เราไปสืบค้นหาจากบล็อกของ เอ่อ บล็อกของมะม่วงอย่างเงี้ย ความสอดคล้องของเนื้อหามันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็เป็นพืชเหมือนกัน เออ แค่พืชเหมือนกันแค่นั้นนะคะ เราก็จะได้เนื้อหามาแค่ก็เป็นพืชเหมือนกัน แต่ แต่คนคนละชนิดคนละอย่างกันเลย คนละสปีชีส์ เอ้ย คนละ คนละวงกันนะครับ สาม ความทันสมัย ทีนี้ความทันสมัยของข้อมูลเนี่ย ให้เราพิจารณาที่การตีพิมพ์ล่าสุด หรือถ้าอยู่ในเว็บเนี่ย ให้เราดูว่าเขาเขียนข้อมูลนี้เมื่อปีไหน คศหรือพศก็ได้นะครับ ในเว็บมันจะ มันจะมีบอกนะครับว่าเขียนเมื่อปีไหน หรือว่าเขียนเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ เดือนไหน ปีไหน ซึ่งข้อมูลที่มันมีความทันสมัยเนี่ย มันจะไม่เกิน ห้า ปีนะครับ อย่างเช่นปีนี้ปี หกสี่ อ่ะ ข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือมันก็ไล่ตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึง หกสี่ นั่นเอง ส่วนปีหลังจากนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ มีความน่าเชื่อถือ แต่ถ้ามีข้อมูลที่มันใกล้เคียงกับปี หกสี่ มากที่สุดเนี่ย ข้อมูลที่ใกล้เคียงกับปี หกสี่ เนี่ย จะเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือที่สุด แล้วก็มีความทันสมัยที่สุด เนื่องจากว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ องค์ประกอบต่างๆมันต่างกันอยู่แล้ว แต่มันก็มี เอ่อ บางการศึกษา บางข้อมูลที่มัน ที่มันไม่มีการอัปเดตเลย อย่างเช่นข้อมูลทางด้าน ทางด้านภาษาศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความเคลื่อนไหวน้อยมากๆนะครับ ข้อมูลทางด้านภาษาศาสตร์ มันจะไม่เหมือนวิทยาศาสตร์ที่มีการค้นพบสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้ แต่ทางด้านภาษาเนี่ย มัน มัน มันค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับ ดังนั้นข้อมูล สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถ้า ถ้าเกิดว่าเราหาข้อมูลได้ใกล้เคียงกับปี หกสี่ มากที่สุดคือปี สามสิบ อย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาข้อมูลนั้นมานะครับ เพราะว่าถือเป็นข้อมูลที่มันใหม่ที่สุดแล้วในเรื่องนั้นๆ เป็นต้นนะครับ สี่ แหล่งข้อมูลที่ใช้ประกอบ แหล่งข้อมูลปฐมภูมิจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ ปฐมภูมิคืออะไร ปฐมภูมิก็คือข้อมูลที่ ที่ได้เดี๋ยวนั้นตอนนั้นนะครับ เช่น เอ่อ พวก เอ่อ ภาพถ่ายเหตุการณ์นั้น อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้จะเป็นข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลทุติยภูมิก็อย่างเช่นพวกที่ เอ่อ เป็น เอ่อ นิทาน ปาฐกถา อะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่จดบันทึกมาอีกทอดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมินะครับ วิธีการเขียนต่อไปวิธีการเขียนควรพิจารณาข้อมูลที่อ่านให้เข้าใจง่ายแล้วก็เรียบเรียงดีไม่ซับซ้อน เออก็จะคล้ายๆกับ อันเมื่อสักครู่นี้ที่ครูยกตัวอย่างเรื่องการต้มไข่นะครับ อ่าเราก็ต้องพิจารณาข้อมูลที่มันแบบเรียบเรียงได้เข้าใจ ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ รวมถึงการใช้ภาษาที่มันเป็นภาษาทางการนั่นเองนะครับ การอ้างอิง อ่ะเราต้องมีการอ้างอิงเสมอนะครับ ข้อมูลที่น่าเชื่อถือจะมีการอ้างอิงว่าเอามาจากไหน อย่างไรนะครับ หนังสือหรือเอกสารนั้นต้องมีการอ้างอิงที่ทันสมัยนั่นเองนะครับ ซึ่งในการเขียนอ้างอิงหรือบรรณานุกรมเนี่ยครูก็จะสอนในสัปดาห์ถัดๆไปว่าเราจะเขียนยังไงนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ย เอ่อเราแค่แนบแหล่งข้อมูลมาเฉยๆแค่นั้นก็พอนะครับ จะจะได้รู้ว่าเออแหล่งข้อมูลที่เราเอามาเนี่ยเอามาสนับสนุน เอ่อความคิดของเราเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน นะครับ ต่อไปสำนักพิมพ์เอกสารเอกสารที่พิมพ์ต่างสำนักพิมพ์จะมีคุณภาพที่ต่างกัน พวกเออหนังสือตำรา งานวิจัย หรือว่าพวกวิทยานิพนธ์อะไรต่างๆเนี่ยสำนักพิมพ์มันก็จะต่างกันนะครับ อย่างเช่น เออสำนักพิมพ์ของ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กับสำนักพิมพ์ของ นางแก้วนางคำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีความน่าเชื่อถือที่แตกต่างกันอยู่แล้วจริงไหมครับ ดังนั้นในแหล่งข้อมูลที่ที่มันตีพิมพ์เนี่ย เราเราก็พิจารณาจากสำนักพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ อาทีนี้คำถามข้อที่สองนะครับ ถามว่า การคัดเลือกและประเมินแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย ความทันสมัยเนี่ยควรจะตีพิมพ์ล่าสุดไม่เกินกี่ปีนะครับ คำถามข้อที่สองก็คือการคัดเลือกและประเมินแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ ความทันสมัยของข้อมูลเนี่ยควรตีพิมพ์ล่าสุดไม่เกินกี่ปี นะครับ ต่อไปนะครับ เอ่อเป็นการเรียบเรียงข้อมูลนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราก็จะเรียบเรียงข้อมูลเนาะ ก็คือการเรียบเรียงก็คือเป็นการเขียนย่อหน้าของเรานั่นแหละนะครับ จากจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเขียนด้วยการแสดงความคิดเห็นของตัวเองทั้งหมดเนี่ย สัปดาห์นี้เราจะต้องเอา เราต้องไปอ่านข้อเท็จจริงในประเด็นนั้นๆ แล้วก็เอามาเขียน ในในความคิดเห็นของเรา ยกตัวอย่างเช่น เธออาจจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับ โคโรนาไวรัสอย่างเงี้ยนะครับ เธอแต่ก่อนเธออาจจะแสดงความคิดเห็นเฉยๆว่า เออ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เออ มีคนติดเชื้อจำนวนมาก มากก็ไม่รู้มากเท่าไหร่ยังไงนะครับ ทีนี้เธออาจจะเขียนไปว่า เออ ณ ปัจจุบันในโลกเนี่ยมีการติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์นี้เท่านี้ เออ สายแต่ละสายพันธุ์เนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ย เอ่อ สถิติณวันที่เท่านี้จากที่ไหนนะครับ มีติดเชื้อเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ ฉีดวัคซีนไปแล้วเท่าไหร่ เท่านี้ เท่านี้ เอ่อ จาก จากแหล่งข้อมูลนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีการอ้างอิงใน ในข้อมูลหรือว่าใน ใน เอ่อ ในข้อเท็จจริง ในความคิดเห็นของเรานะครับ มันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีการบันทึกสาระสถิติข้อมูลสำคัญเห็นไหม อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ สอง ก็จะมีการทำบรรณานุกรม อันนี้ อันนี้เรา เรายัง เรายังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวครูจะสอนในคาบถัดๆไปอีกทีหนึ่งนะครับ สาม ย่อยสังเคราะห์ข้อมูลนั้นให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว หมายถึงว่าในประเด็นนั้นเนี่ย เธอจะต้องเขียนเป็นหนึ่งย่อหน้านะครับ โดยที่มีใจความสำคัญ แล้วก็นำข้อเท็จจริงจากแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ย เข้ามาขยายความ เข้ามาเป็นส่วนประกอบ เข้ามาเป็นข้อเท็จจริง ต่อความคิดเห็น ในความคิดเห็นของเธอนะครับ อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปข้างต้นนั่นเองนะว่า เอ่อ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการ เอ่อ โรค การติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ยัง ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ ซึ่งสถิติณปัจจุบันจากนี้นี่มีคนติดเชื้อทั้งหมดเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ มีคนเสียชีวิตเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ มีคนฉีดวัคซีนเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ เปรียบเทียบกับนู่นนี่นั่น เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว อาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีข้อเท็จจริงที่เราเอาสถิติเข้ามานะครับ มันก็จะดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น แล้วก็แหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งเนี่ย เราก็ย่อยเอามาเป็น เป็นเพียงแค่ย่อหน้าเดียวของเราเท่านั้น ซึ่งข้อมูลมันก็จะมีความ มีความกระชับกระทัดรัด แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่ อยู่ในย่อหน้าของนักเรียนที่นักเรียนเขียนเนี่ย ครบถ้วนนั่นเองนะครับ สี่ การเขียนนะครับ ก็คือควรตั้งตามประเด็นการศึกษา หมายถึงว่า การเขียนของเธอเนี่ย ในย่อหน้านั้นเนี่ยจะต้องเป็นประเด็นที่ ที่เธอเอามาเขียนนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ใส่ความรู้ทฤษฎีหรือว่าแนวคิดต่างๆ ในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นประเด็นสถานการณ์ปัจจุบันก็จะเป็นพวก เอ่อ ข้อเท็จจริง สถิติ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นแบบมีความรู้มีทฤษฎีใน ในประเด็นนั้นๆ อย่างเช่นแบบทฤษฎี ยู เอฟ โอ อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะเขียนประเด็น ยู เอฟ โอ นะคะ ก็อาจจะมีทฤษฎีพวก ยู เอฟ โอ เข้ามาเขียนในความคิดเห็นของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเปรียบเทียบว่า เออ มันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงอย่างไรนะคะ สุดท้ายแล้วก็ต้องมีแหล่งอ้างอิง อ่า แหล่งอ้างอิงเอามาจากไหนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะ เอ่อ พิมพ์เป็น เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเรา ว่าเราจะต้องทำงานยังไงนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ ก็ทำ ก็ทำเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือตอบคำถามครู สอง ข้อ สองสาม ข้อนะครับ แล้วก็มีการเขียนย่อหน้าหนึ่งย่อหน้าแค่นั้น เพียงแต่ว่าเราเพิ่มสุดท้ายเข้าไปว่าที่มาของแหล่งข้อมูลเนี่ย เราก็ใส่ไปอาจจะเป็นหนังสือภาษาไทยวรรณคดีวิจักรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นเนาะครับ สำหรับวันนี้ก็ ก็ ก็มีเท่านี้นะครับ ดังนั้นข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม การเรียบเรียงข้อมูลเนี่ย สุดท้ายแล้วจะต้องมีอะไร มันถึงจะมีความน่าเชื่อถือ การเรียบเรียงข้อมูลสุดท้ายแล้วจะต้องมีอะไร มันถึงจะมีความน่าเชื่อถือนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเขียนอ้างอิงนะครับ ซึ่ง ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนต่อไปว่า อุ๊ย เราจะเขียนอะไรยังไง มีวิธีการเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนเขียนนะครับ ใน ในคาบถัดๆไปนู่นแหละนะครับ อ่า ทีนี้ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างงานให้ดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นการเขียนของเรานะครับ ข้อหนึ่ง อ่า ตอบอะไร ก็จะเป็นข้อสอง ตอบอะไร ข้อสาม ตอบอะไร นั่นเอง แล้วก็ตอบคำถามสามข้อก่อน จากนั้นก็จะเป็นประเด็นที่สนใจได้แก่ แล้วเธอก็เริ่มเขียนย่อหน้าของเธอลงไปนะครับ ก็เริ่มแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาลงไปนะครับ ก็พิมพ์พิมพ์ไป พอพิมพ์ไปเสร็จหนึ่งย่อหน้าแล้วเนี่ย ครบถ้วน ครบกระบวนความแล้วเนี่ย ก็แนบอะไร แนบแหล่งข้อมูล ยกตัวอย่างเช่นที่มา อ่า ก็จะเขียนที่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ เซมิโคลอน นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นลิงก์เว็บต่างๆนะครับ หรือว่ามีที่มาอีกนะครับ ที่มา เช่นหนังสือวรรณคดีวิจักร หรือไม่ใช่หนังสือก็อาจจะเป็นงานวิจัยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อ่า อันนี้ก็คือรูปแบบการตอบงานของเราในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ